สวัสดีครับ วันนี้ อี พี เอส พามาดูวิธีรีเซ็ต ชุดความร้อนนะครับ แล้วก็ fuser unit laser unit นะครับ กรณีเครื่องฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ สามารถรีเซ็ตได้นะครับ fuser unit laser unit นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีรีเซ็ตกันเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ ปรับแสงโทรศัพท์ก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะมีปุ่มนะครับ นี่นะครับ ปุ่ม โอเค แล้วก็ปุ่ม go ปุ่มบวก มี สาม ปุ่มแค่นี้นะครับ ที่เราจะกดเข้าไปนะครับ วิธีกดนะครับให้เรากดโอเคหนึ่งครั้ง go หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกอีก สี่ ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับโอเค go หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นจังหวะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ หน้าจอมันจะขึ้นไป maintenance นะครับ ถ้าเราเข้าได้ ถูกต้องนะครับ ทำการกดเลยนะครับโอเค go หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็คือเข้าไม่ได้นะครับ ผิดจังหวะนะครับ ถ้าช้าเกินไปนะครับ เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรากดผิดจังหวะ มันก็จะไม่เข้า maintenance นะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ เอาใหม่นะครับ โอเค go หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็ไม่ทันนะครับ มันจะมี ช่วงเวลาของมันนะครับ อันนี้ก็เห็นชัดๆนะครับ ถ้าใครกดไม่ทันก็คือให้เร่งความเร็วขึ้นนะครับ โอเค go หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็ต้องเร่งความเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ทันนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเข้าได้นะครับ มันก็จะขึ้น maintenance แบบนี้นะครับ เดี๋ยวออกให้ดูใหม่นะครับ ถ้าออกโหมดเราก็กดลูกศรเลื่อนไปหา maintenance เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็คือออกโหมดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่นะครับ ถ้าช้าก็เหมือนรอบแรกรอบสองที่ผมกดนะครับ ช้าก็คือไม่ได้นะครับ ถ้ากดช้านะครับ เอาใหม่นะครับ ก็คือโอเค go หนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนเราร้องเพลงเลยนะครับ โอเค go หนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเข้าได้ปกตินะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปเคลียร์พวก Laser Unit Fuser Unit นะครับ หรือว่าพวก pfkit นะครับ ก็ให้เราใช้ปุ่มนะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับ หรือเครื่องหมายลบนะครับ เลื่อนลงมาหา Maintenance แปดสิบแปด นะครับ นี่นะครับ Maintenance แปดสิบแปด นะครับ พอเราเจอคำนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มโอเคนะครับเนี่ยครับ ก็จะเห็นพวก เคาน์เตอร์ต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องรีเซ็ตนะครับ ถ้าจะรีเซ็ตก็ สมมุติเราจะรีเซ็ต pfkit นะครับ เราก็แค่กดโอเคโอเคแค่นั้นครับ นะครับ เราจะรีเซ็ตตัวไหนเราก็เลื่อนเลื่อนไปกดโอเคโอเค พอเรารีเซ็ตครบหมดแล้วเราก็กด cancel นะครับ ปุ่ม cancel นี่นะครับ หน้าจอก็จะกลับมาคำว่า maintenance นะครับ แล้วก็ให้เรากดปุ่มบวกหรือลบนะครับ เลื่อนนะครับ ไปหา maintenance เก้าสิบเก้า นะครับ เพื่อที่จะออกโหมดนะครับ เห็นไหม แล้วก็กดโอเคนะครับ เครื่องมันก็จะออกโหมดนะครับง่ายๆนะครับ ผมลองไปทำตามกันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อะไรชุดความร้อนนะครับ พวกฟิล์มความร้อนลูกยางความร้อนนะครับ ลูกยางในกระดาษตลับหมึกหรืออะไรในเครื่องนี้นะครับ อี พี เอส มีจำหน่ายนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดนะครับ epsithailand นะครับ มีแอดข้างหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ